อะ วันนี้เราเรามาเอาภาพ เกี่ยวข้าวเนาะแต่ว่าเออรถมันอยู่ติดโค้งขยับรถนิดนึง ขยับรถเราก่อนนิดนึงเพราะว่าขากล้องเราก็อยู่ตรงโน้นเนาะ ขยับลงมาไต่เส้นขาวกันด้วยพี่น้อง อันตรายเราถ่ายตรงนี้แหละเพราะว่าเรา ร้อนแดดเนาะเขาก็ชวนไป ถ่ายคลิปดูหรอกแต่ว่าความหมายอ่ะมัน คลิปมันก็เยอะแล้วเต็มกล้องแล้วร้อนแดดด้วย ก็เลยเอาข้าวนี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ คันขี่รถผ่านมันก็สั้นๆเลยพี่น้องพูดเขาเจ้าเริ่มตากเลยดิ ตากหลายเจ้าแล้วล่ะนี่นี่ พอดีเขาไปได้รถเกี่ยวข้าว เขาก็สิเอาจัก สามสี่ห้านาทีพอได้ ถ่ายคลิปฝากส่งงานพี่ยูเฮา แล้วก็สิไปเอ่อเอาเงินไปให้ค่าน้ำถัง น่าจะบ่เกินครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ เฮาก็สิภายในห้านาทีนี่เฮาก็สิเอาคลิป เพราะว่าเฮานัดกับเอ่อรถน้ำเขาจะเอาน้ำมาส่งเพราะว่า กินน้ำแพ็คมันเบิดละสองแพ็คละก็จะเอาน้ำถัง เอ่ออันนั้นน่าจะเป็น เขาเจ้าส่งของเนาะนี่เห็นบ่อาชีพคนเฮามันก็ แตกต่างกันไปเนาะนี่ก็เป็น อยู่หน้าวัดเด้อพี่น้องวัดนี่สวยงามเด้ออันนี้เป็นวัด ทางเข้าวัดวัดเอ่อหมู่บ้านเราวัดโพไซดงประเสริฐแล้วก็จะมีวัดติดบ้านเราอีกห้าร้อยเมตรเป็นวัดเอ่อวัดป่าวัดดอนเนาะ นี่ก็เอาบรรยากาศตากข้าวนี่แหละมาฝากพี่น้องนะคะ จักห้านาทีเนาะกะว่าเออ รถมันร้อนแดดเนาะ ดูดูดูไอ้ได้บักส้มโอนะแล้วเอารถไปแต่งเบาะมาละพี่น้องนี่แล้วก็กระทัดรัดดีเนาะ คันนี้คันนึงตากแดดอยู่หน้าบ้านจะไปขยับรถไปไว้หลังบ้านหน่อยเบาะรถมันจะแตกเนาะเพราะว่ามันเริ่มแตกแล้ว ล้อมันเอ่อถูกแดด กะเบาะมันถูกแดดนี่ก็เกิดจากเบาะแล้วพี่น้องนี่เปลี่ยนเงินบัก กับถ่ายน้ำมันเครื่องเบิดห้าร้อยละก็เลยคิดว่าเออแบบ จะไปเก็บรถนำก็เลยบ่ไปถ่ายคลิปเอ่อต้นตะเคียนนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิเอาซาเล้งไปเอาคลิปยายหอมมันร้อนแดด หน้าไหม้เบิดละสิขี่แต่ซาเล้งก็บ่ไหว คันเป็นรถใหญ่ก็สิไปนำอยู่บัดนี้เพิ่นว่ารถเพิ่นกระตุกกระตุกก็เลยว่าเออซั้นก็พากันไปสองคนซะเอาซาเล้งไป เพราะว่ายายหอมอันได้คลิปแล้วได้คลิปอันเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปตากข้าวจั่งซี้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งว่าชาวอีสานเรา ก็บ่เอาหลายเอาจักสี่นาที เพราะว่าคลิปกินตำบักหุ่งคลิปหยังเราก็หลายเติบแล้วบัดทีนี้เราก็มีธุระนำแล้วก็ร้อนแดดสิไปเก็บรถ ไปไว้หลังบ้านเนาะเพราะว่าจอดไว้หน้าบ้านแดดส่องรถลิโตนรถพี่น้องเออเบาะรถแตกว่าแล้วอีกคันหนึ่งเนาะคันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนี่หมดเงินตั้งหลายบาทละห้าร้อยละ ถ้าไปติไปไปแปลงคันนั้นอีกก็สองสามร้อยอีกทั้งค่าน้ำมันเครื่องโน่นนี่นั่นอีกสี่ห้าร้อยโอ้บ่ไหวเอา เอาแค่นี้ล่ะเอาแค่สามนาทีเด้อพี่น้องเอาเอาสามเอาสี่นาทีแล้วก็แล้วกันเนาะมีรถ อ่า ซาเล้งอิหยังเนาะนี่เพิ่นขนโอ้ตลาดนัดตัวมื้อนี้ลืมว่าเจ้าของไปตลาดนัดมาแล้วรอบหนึ่งนี่นี่นี่แม่ค้าส่งกับข้าวนี่ร้านลูกชายนี่ คนเฮาก็สั่งเพิ่นเรื่อยอยู่ดอกข้าวผัดข้าวหยัง ส่งพร้อมเทื่อละห้าสิบบาทเราก็ส่งของเราเรื่อยอยู่ดอก บางอันก็สามสิบสี่สิบแล้วแต่เราสิเอามาขายเนาะ เอ้าเสียงวอวอมาแต่ไสบัดทีนี้ หึ รถหวอมาเด้บัดทีนี้ โอ้ฉุกเฉินมาเลยพี่น้องเบิ่ง อือหือ ใครเนาะเป็นอะไรเนาะรถฉุกเฉินไปเลยเนาะ เนี่ยก็จะเป็นบ้านนอกบ้านนาออกจากเฮาไปทางทุ่งนาเขาเจ้ามี เอ่ออิหยังเขาเจ้าก็สิโทรใส่รถหนึ่งหกหกเก้าของโรงพยาบาลเนาะอ่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องอันนี้คลิปเกี่ยวข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ